สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ Channel นะคะ แล้วก็ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ
ไม่ได้ นอนเป็น12
กำลังจะ ก่อห้องให้เนาะ
แล้วก็เหลือ สี่
ให้พี่อ๋อนะคะ
แปด
ตามงบนะคะ
เก้า
พี่อ๋อเขาขอมา 4 คูณ
เก้าสิบ 11 12
3 เมตรเนาะ เราทำเป็นห้องนะคะ
8 9 10 11 12 13 14เหลือสอง
แล้วเราค่อยยกไปนะคะ
สอง สาม สี่ ไม่ใช่แล้ว ก็สามสิบแล้ว ถึง แล้วข้อสาม ข้อสาม
ข้อ3ก็เขียนเหมือนเดิมนั่นแหละลูกอ่านให้เข้าใจ มันเขาบอกว่า โจทย์ ปัญหา
บวกและโจทย์ปัญหาลบ
ใช่
อันนี้ลบหรือบวก
อ่านโจทย์ก่อนค่อยมาถามแม่
พ่อคะปิดดัน
อ่าน ถ้าตัวเองไม่เข้าใจค่อยถามไม่ใช่ถามไว้เลย
พ่อคะปิดราคาขายโทรทัศน์ไว้
จะไปเขียนทำไมตรงนั้น
34,500 บาทแต่ ลดราคาให้ลูกค้าที่มาซื้อเงินสด ลูกค้าจ่ายเงิน29,325 บาท พ่อค้าลดราคาให้ลูกค้า เหลือกี่บาท
อ้าวอย่างเจ้าคุณน่ะ เจ้าคุณไปซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องนี้เนาะ แม่จะขายแม่ตั้งราคาไว้ที่500เจ้าคุณอ่ะเจ้าคุณมาขอลดราคาแม่300ได้ไหมเจ้าคุณมีเงินแค่300ใช่ไหม แล้วอ่ะเขาอยากรู้ว่าราคาที่แม่ลดให้เจ้าคุณอ่ะมันเท่าไหร่ ก็ พี่แอนเอากาแฟเอาไว้3เอาไว้พี่เฟื่องด้วย กับเยซอ อ๋อเดี๋ยวเอามานี่ก็ได้
วิ่ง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 
ค่ากับข้าวเท่าไหร่มึง ค่ากับข้าวเท่าไหร่
กับข้าวเป็นไร
ยำแบบ
ค่ะ ไม่ต้องทอน
แม่น้ำของหนูขอเอาอันนี้
เจ้าคุณสั่งอะไรแม่
โอ้ยวนสั่ง
เจ้าคุณ ชานม ไหม คุณ
อันนี้ทำเลย
ชามะนาวของอีป๊า อันนี้ไปให้ป้าโซไป วิ่งไปให้ป้าโซก่อนไปมีชามะนาว กินไม่เข้านะ นี่ เดี๋ยวไปยืมจานป้าโซก่อน เอา ไปยืมจานป้าโซมา3 ใบลูกช้อน4 อันจาน3
อาชา
โอ้ไปถึงนู่นแล้วค่อยเรียก ไปถึงนู่นก็เรียกไม่ใช่เรียกตั้งแต่อยู่นี่ ดื้อจังวะ ลูกผู้ใดวะ มึนขนาด แห้งเว่าแห้งเห็ด ตาม อัดคลิปอยู่เด้อ เอาไหนจาน
ช้อนเอากี่ช้อน
หืม
ช้อน
ช้อนสี่
จานสาม
ป้าซอ ยืมจาน3 ใบซ้อน4 อัน ไอ้ทัด ไปยกตะแคนั้นมาเนี่ยนะนั่งกินอยู่ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะพักทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ตอนบ่ายโมง วันนี้เรามากินที่หน้างานนะคะ เราไม่ได้กลับไปกินที่บ้าน ในโพธิเนาะ เอาอันนี้เดินไปให้ป้าเฟื่องดู อยู่หลังอยู่บ้านนู้น
ตรงไหน ตรงไหน
เดินไปนู้นหลังข้างหลังนู้นนะลูก เออ เรียกสิลูก เรียกป้าเฟื่องสิ อยู่หรือเปล่า
พี่มีเข้าอยู่นะ เมื่อเอาอยู่
ไม่เอากินข้าวเจ้าเอา ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทานข้าวกันแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ